พืชสมุนไพร ชุดที่ 2 ว่านหางจระเข้ สรรพคุณ รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก นอกจากนี้ทางการแพทย์ยังนำมาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆ อาทิ เครื่องสำอาง ยาสระผม เป็นต้น เนียมหูเสือ สรรพคุณ คั้นน้ำหยอดหูแก้ฝีในหู แก้หูน้ำหนวก แก้หวัดคัดจมูก ใบมีรสเย็น หอมปลา ว่านมหาการ สรรพคุณ รากแก้ไข้ รากและใบสด ตำพอกแก้ปวดบวม ถอนพิษปวดแสบ ปวดร้อน พญาปล้องทอง สรรพคุณ ใบสด รักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แมลงกัดต่อย ผื่นคัน ใบสด 5-10 ใบ ตำขยี้ทา หญ้าหนวดแมว สรรพคุณ ทั้งต้น ขับปัสสาวะ แก้ปวดตามสันหลัง และบั้นเอว ใบเป็นยารักษาโรคเบาหวาน และลดความดันโลหิต ใบมีเกลือโพแทสเซียมสูง แต่สำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจไม่ควรใช้หญ้าหนวดแมวชนิดนี้นะคะ เจตมูล เพลิงขาว สรรพคุณ รากมีสรรพคุณบำรุงธาตุ รักษาริดสีดวง มีสารมันบราจีน ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นช่วยให้มีการหลั่งน้ำย่อยเพิ่มขึ้น เพิ่มความอยากอาหาร แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวัง 30 สรรพคุณ รากมีรสเย็นหวาน บำรุงครรภ์ ตับปอด บำรุงกำลัง เชื่อมเป็นขนมทั้งต้นและราก ต้มกินแก้ตกเลือด คอพอก บัวบก สรรพคุณ นำมาต้มดื่มแก้ปากเปื่อย ขับปัสสาวะ ท้องเสียมีฤทธิ์ช่วยให้แผลเร่งสร้างเนื้อเยื่อ ใช้เป็นยาภายนอก รักษาแผลเปื่อย แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ระงับการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เสนียด สรรพคุณ ใบและดอกใช้ห้ามเลือด รากเป็นยาบำรุงเลือด รักษาวัณโรค มีฤทธิ์ขยายหลอดลม ละลายและขับเสมหะ แก้รังแค ฟ้าทลายโจร สรรพคุณ ใบและลำต้นบดเป็นผง ปั่นกับน้ำผึ้งกินก่อนอาหาร ใบสดต้มน้ำดื่มก่อนอาหาร รักษาอาการเจ็บคอ ชุมเห็ดเทศ สรรพคุณ ดอกสดใบสดหรือแห้ง ดอกสด1ช่อ ต้มทานกับน้ำพริก ใบสด 12 ใบ หั่นตากแห้ง ต้มน้ำดื่ม นำใบบดเป็นผง ปั้นกับน้ำผึ้ง ทานก่อนนอน รักษาอาการท้องผูก เพชรสังฆาต สรรพคุณ ลำต้นสดหรือแห้ง ใช้ลำต้นยาว 6-9 เซนติเมตร หั่นบางๆ ห่อด้วยกล้วยกลืนทั้งหมด ลำต้นนำไปดองเหล้า7 วัน รักษาอาการริดสีดวงทวาร คนทีสอทะเล สรรพคุณทั้งต้นแก้พยาธิ แก้ฟกบวม แก้เสมหะ แก้ลม แก้ริดสีดวงคอ มีรสเผ็ดร้อน หนุมานประสานกาย สรรพคุณใบสดตำพอกแผลช่วยห้ามเลือดสมานแผล แก้ไอ อาเจียนเป็นเลือด ใบมีสารสกัด ซาโปนิน ขยายหลอดลม ส้มป่อย สรรพคุณ ผักมีสารออกฤทธิ์กลุ่มซาโปนิน ตำราไทยใช้สระผมแก้รังแค ต้มน้ำอาบหลังคลอด หรือชุบสำลีปิดแผลโรคผิวหนัง กินเป็นยาขับเสมหะ